สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมี ไฟเลี้ยว ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ซึ่งโจทย์ตัวนี้ผมคิดไว้ตั้งนานแล้วล่ะว่าผมอยากทำแบบเนี้ยนะครับตอนที่มีตัวสามร้อย บังเอิญบังเอิญตัวสามห้าศูนย์ออกมาแล้วก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ผมอยากได้แบบนี้พอดีผมเลยต้องทำ ผมตั้งชื่อว่าไฟเลี้ยวทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ ซึ่งไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับเอกลักษณ์ของเขาคือจะมีสปอตไลท์อยู่ในตัวซึ่งสามารถปรับ ขาวและเหลืองได้นะครับภายในก็จะเป็นสีขาว พื้นหลังสีขาว นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านขวาก็จะมีไฟเลี้ยวสีส้มแล้วก็ไฟหรี่สีส้ม เหมือนทุกอย่างจากโรงงาน เดี๋ยวเรามาชมกันครับ อันนี้ผมเปิดนะครับก็จะเป็นไฟหรี่นะครับเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟขาวในตัว นะครับต่อไปผมจะเปิดเป็นไฟเลี้ยว ต่อไปผมจะเปิดไฟผ่าหมาก ต่อไปผมจะหยุดไฟไฟผ่าหมากนะครับแล้วก็เป็นไฟหรี่ปกติต่อไปนะครับผมจะเปิดเป็นไฟขาวเป็นไฟสปอตไลท์ ซึ่งไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับผมตั้งมุมองศาไว้ต่ำสุดนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นไฟสูง ก็คือไฟเหลือง ตัวนี้ โดดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาชมนะอันนี้ไฟสูง ใช้กับไฟ พาร์ทได้เลยนะครับตัวนี้อันนี้ผมทำให้เพื่อนๆได้ชมก่อนว่าสามารถที่จะ ใช้ร่วมกันได้นอกจากเราเปิดไฟขาวไว้แล้วนะครับเรายังสามารถเปิดไฟเลี้ยวได้ตามปกติครับ แล้วเรายังเปิดไฟผ่าหมากได้ตามปกติครับ เราจะปิดไฟสปอตไลท์แล้ว ต่อไปผมก็จะทำการหยุดไฟสปอตไลท์หยุดไฟผ่าหมากนะครับแล้วผมจะมาเปิดไฟเลี้ยวให้อีกทีหนึ่ง